วันนี้ออก ไปทานข้าวข้างนอกตั้งใจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ มีร้านหนึ่งที่ยังไม่เคยไป ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสค่ะ อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลค่ะ ร้านอยู่ติดถนน บ้านค่ายหนองละลอกนะคะ เป็นถนน เส้นเมนเลยถนนดีนะคะ ร้านเขาน่านั่งค่ะเขาจัดดี สวย จัดสวยค่ะ แนว ก็ดูดีฮารูฮารามีที่จอดรถนะคะ มีเมนูเยอะ ค่ะ เลือก เส้นเล็กเส้นใหญ่ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก นี่จะอยู่ติดสวนยางเลยค่ะ นี่เป็นสวนยาง ติดกับสวนยางเลย ติดถนน สะดวกสบายเดินทางสะดวกสบาย ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสนะคะ ถ้าใครสนใจก็ มาได้ค่ะ อันนี้สั่งเป็น เส้นเล็กน้ำนะคะ หมู ลูกชิ้นหมูนะคะ ก็มีน้ำ เก๊กฮวยค่ะ น้ำมะตูม อันนี้เส้นหมี่แห้ง ไปกับพี่สาว พี่สาวก็ชอบกินเส้นหมี่แห้ง อันนี้เส้นเล็กน้ำ ขอตั้งสักคำค่ะ หน้าตาดูดี เดี๋ยวลองชิมค่ะ นี่เส้นหมี่แห้งค่ะ เดี๋ยวลองชิมนะ ชิมดูแล้ว รสชาติจะเป็นออกนำเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยวก็เติมน้ำตาลเติมน้ำปลานะคะ แต่ถ้าใครชอบออกเปรี้ยวก็จะพอดีแล้ว นะคะ ตอนสั่งนี่ เขาจะมีรสชาติ เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากอย่างเงี้ยค่ะสั่งแต่แรก แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เอามาเติมทีหลังก็ได้ค่ะสั่งกลางๆมาเนาะ เนื่องจากว่าที่ร้านนะคะเขาเปิดเพลงก็เลย ต้องปิดเสียงเพลงนะคะ ประมาณนี้ เส้นเหนียวนุ่มดีค่ะใช้ได้ทีเดียว อร่อย เขามีถั่วงอกด้วยนะคะงอกเนี่ยร้านเขาทำเองงอกเองอะไรเงี้ย ทานแล้วอร่อยมากส่วนตัวชอบมากเลยมันจะกรอบ กรอบหวานหวานออกมันๆนิดๆนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ มันสดนะคะถั่วงอกมันจะสด แล้วอร่อย สรุปว่า ใช้ได้ทีเดียวค่ะถ้าใครสนใจก็ลองไปแวะชิมดูค่ะ ร้านสะอาดสะอาดสะอาด โล่งน่านั่งค่ะ ที่จอดรถก็สะดวก ลองไป ชิมดูนะคะ อันนี้เป็นชามแรกรอดูว่า1ชาม จะอิ่มไหม ถ้าเกิด เป็นที่อื่นนะ ชามขนาดนี้นี่ อ๋อลืมบอกไปค่ะว่าถ้า ชามถ้าพิเศษเนี่ย35นะคะถ้าปกตินี่25ค่ะ ถ้าพิเศษ35ค่ะเพิ่มมาอีก10บาท ค่ะ สรุปว่าสั่งเพิ่มอีกชามหนึ่งค่ะไม่อิ่ม ว่าปกติที่เคยกินร้านอื่นเนี่ย เขาจะเป็น2เท่าของที่นี่อะค่ะชามหนึ่งก็50บาทก็อิ่มแต่ที่นี่เขาจะ คือแต่ละร้านอะเนาะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ signature แต่ละร้านไม่เหมือนกันเนาะที่นี่เขา เน้นแบบ ไม่เยอะมากแล้วราคาก็ ถูกลงมาประมาณเนี้ยค่ะว่าอาจจะเป็นคนถ้า กินน้อยอิ่มก็ไม่ต้องแบบสั่งชามใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะก็โอเคนะ สำหรับน้ำมะตูมนะคะอร่อยรสชาติดีไม่หวานมากนะ อร่อย ใช้ได้ทีเดียว ลองไปชิมดูค่ะ ชามที่สองมารอแล้วค่ะ นี่ชามที่สองแล้ว อันนี้สั่งเพิ่มน้ำนะคะ ชามแรกเขาจะให้น้ำน้อยนิดนึง อันนี้เพิ่มน้ำมาค่ะ เพราะว่าส่วนตัวชอบแบบ ซดน้ำหน่อยเนาะ ให้มีน้ำซดอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ใช้ได้นะ ลองดูค่ะ บรรยากาศดี รสชาติใช้ได้ แล้วร้านเป็นโล่งๆดีค่ะ ไม่คับแคบไม่แออัดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวัน จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยช่วง 11 โมงถึงเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งตอนเที่ยงเนี่ยก็จะมี คนเยอะ นะคะ 11 โมงถึงเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะหน่อย แต่ถ้า หลังจาก เที่ยงไปเนี่ยก็คือจะมีเรื่อยๆ ถ้าเราสะดวกไปประมาณอย่างนั้นก็น่าจะควรจะไปสัก 11 โมง ถึงเที่ยง 10ตั้งแต่ หลังเที่ยงไปอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะสะดวกกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องไปรอนะคะ นี่ปกติชอบกินผักอยู่แล้วนะคะ ก็ มีเขาจะมีผักให้มีแคบหมูให้แต่เราอ่ะไม่ทานนะคะ แคบหมู เนี่ยค่ะ บริเวณ ร้านนะคะ ดูสะอาดสะอ้านค่ะ น่านั่งณเวลานี้ก็จะคนน้อยหน่อยค่ะ แต่ก็เห็นทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ลองไปชิมดูนะคะก๋วยเตี๋ยวปัญจรสค่ะ เส้นทาง บ้านค่ายหนองละลอกนะคะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ นี่อยู่ข้าง สวนยางเลยนะคะ นี่